สวัสดีครับ ผมข้อนึ่งวิสาเดชคุณครับ หลายคนอาจจะไม่คุ้นเคยกับลุคของผมแบบนี้ในบรรยากาศแบบนี้ แต่ที่ผมมาที่นี่เพราะผมเป็นคนหนึ่งที่ชอบศึกษาและติดตามแนวโน้มของธุรกิจโลกอยู่เป็นประจำ มีธุรกิจหนึ่งครับที่มาแรงและน่าจับตามองอย่างมาก โดยเฉพาะยิ่งธุรกิจที่เกี่ยวกับสุขภาพและความงาม นั่นคือการผลิตอาหารเสริมและเครื่องสำอาง วันนี้ผมจึงมาที่นี่บริษัทอินโนวาแลบอราทอรี่จำกัด โรงงานผลิตอาหารเสริมและเครื่องสำอางแบบครบวงจรขนาดใหญ่ที่มีมาตรฐานระดับเอเชียเลยทีเดียว บริษัทอินโนวาแลบอราทอรี่เป็นโรงงานผลิตอาหารเสริมและเครื่องสำอางที่เกิดจากแนวคิดที่ต้องการยกระดับผลิตภัณฑ์อาหารเสริมและเครื่องสำอางที่ผลิตในประเทศให้มีความโดดเด่นในเรื่องของนวัตกรรม ใช้กระบวนการผลิตที่ทันสมัยได้มาตรฐานระดับสากลเพื่อให้ได้ผลิตภัณฑ์ที่ดีมีคุณภาพ ด้วยเหตุนี้ Innova Laboratory จึงให้ความสำคัญทั้งเรื่องการออกแบบโรงงานที่ใช้ในการผลิต และที่ใช้ในการพัฒนาผลิตภัณฑ์และตรวจสอบคุณภาพ เครื่องจักรที่ทันสมัย บุคลากรที่มีความเชี่ยวชาญเฉพาะด้าน ตลอดจนระบบการทำงานที่มีประสิทธิภาพ เพื่อรองรับมาตรฐานระดับสากลต่างๆ ตั้งแต่ GMP HACCP ISO 9001 ISO 17025 FSSC 22000 และ BRC ก่อนที่เราจะเข้าไปชมด้านในกันนะครับ สิ่งแรกก็ถือว่าเป็นสิ่งที่อินโนวาให้ความใส่ใจเป็นอย่างมาก นั่นก็คือมาตรฐานความปลอดภัยและความสะอาด เดี๋ยวเราจะเข้าไปชมกันนะครับว่าพนักงานที่อยู่ในกระบวนการผลิตของอินโนวาทุกคน รวมถึงตัวผมด้วยที่จะเข้าไปชมการผลิตอย่างใกล้ชิดนั้น จะต้องมีการเตรียมตัวกันอย่างไรบ้าง ตามผมมาเลยครับ อินโนวาเขาใส่ใจในกระบวนการผลิตทุกขั้นตอน ตั้งแต่การตรวจสอบวัตถุดิบอย่างละเอียด ก่อนนำมาผลิตสินค้า และในกระบวนการบรรจุสารอินโนวาก็สามารถผลิตสินค้าออกมาได้หลากหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นแบบผง แบบอัดแคปซูล แบบตอกเม็ด แบบซอฟต์เจล และห้องที่ใช้ในการผลิตก็เป็นห้องควบคุมอุณหภูมิและความชื้น ในกระบวนการเป็นพิเศษอีกด้วยครับ กระบวนการในการรักษาคุณภาพของสารและการยืดอายุผลิตภัณฑ์ ก็เป็นอีกหนึ่งขั้นตอนที่อินโนวาใส่ใจอย่างมากเช่นกัน ได้แก่เทคโนโลยีในการเคลือบเม็ด การเข้าแผง และการ packing ที่รวดเร็วและมีประสิทธิภาพครับ จนมาถึงขั้นตอนสุดท้าย เขาก็ยังให้ความใส่ใจเป็นพิเศษ ในการตรวจสอบคุณภาพผลิตภัณฑ์ ก่อนบรรจุลงบรรจุภัณฑ์ โดยใช้เครื่องจักรที่ทันสมัยในการตรวจสอบนั่นเองครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ หลังจากที่ได้ชมบางตัวอย่างในกระบวนการผลิตของอินโนวาไม่ว่าจะเป็นเรื่องบุคลากร เครื่องจักรที่ทันสมัย และมาตรฐานการผลิตของโรงงาน อย่างที่เห็นไปพร้อม ๆ กับผมนั้น การันตีถึงคุณภาพที่ทัดเทียมระดับสากลจริง ๆ ครับ ด้วยความใส่ใจในทุกรายละเอียดขั้นตอนของการผลิตที่ผมได้ชมในวันนี้ ผมจึงไม่แปลกใจเลยว่าเหตุใดบริษัท Innova Laboratory จึงเป็นโรงงานผลิตอาหารเสริมและเครื่องสำอางที่ได้มาตรฐาน และยังได้รับความนิยมเป็นอันดับต้นๆของประเทศไทย และผมมั่นใจว่าในอนาคตอันใกล้นี้ Innova จะกลายเป็นแนวหน้าของบริษัทอาหารเสริมและเครื่องสำอางในระดับเอเชียจนถึงระดับโลกอย่างแน่นอน ขอบคุณครับ